มาค่ะเรามาเค้า ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกวุ้นเส้นกันค่ะ อันนี้เราไม่เราไม่ใส่หมูนะคะเราไม่ใส่หนังหมู เอามาเอาไปอย่างหนังหมู
เอาละ
เอ้
แต่ไส้อั่วไม่ทำนี่ป่ะ
ขวดไซส์ยังไม่พอเดี๋ยวทำมันหลังกัน
ไม่ทำไม่ทำ
อ่ะ นี่ค่ะ
โอ้ไม่ว่าแค่นี้
เอาไว้อีกทีเยอะแยะ
พอก็พอ
ยกไปเลยยกยกตะกร้าไปเลยคงจะไอ้นี่หว่า เออนะ นี่ค่ะเราแช่เราแช่พอพอนุ่มๆ นี่เราได้กินของแปลกกันเบื่อกันเบื่อกันนักกับข้าวมันเบื่อใช่ไหม นี่เกลือด้วยผงชูรส
ผง
ผงชูรส ผงชูรสเราจะใช้ของญี่ปุ่นนะคะ เกลือเกลือเกลืออยู่ไหน เกลือค่ะ ขยับเลย คงไม่ต้องใส่ เลย เราเพิ่มหมูลงไปอีกพอไม่พอ ไม่พอตามที่เขาสั่ง เราลูกค้า เราก็คลุกเคล้าไป อันนี้เขาสั่งไปให้คนญี่ปุ่นกินนะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะ คนญี่ปุ่นเขากิน เขาบอกว่า ชอบ เพื่อนบ้านเขาชอบ อีกใส่เข้าไป ได้หอมหอม มีน้อยเราก็ใส่น้อย
สุกี้ไป
เอาไหม ฮะอีไปสุกี้มึงพูดก่อน สุกี้อีไป
ไปสุกี้
เด็กๆพูดพูดโกงกันข้ามหมดเลยค่ะภาษา เอออีไปอีไปเดเต้ลองต้องพูดอย่างนี้ใส่เยอะๆอีไปเดเต้ เอออ่ะ
จะพูดเหมือนภาษาไทยหมดเลยอ่ะเรียงหมด
ใช่ใช่เพราะว่าภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษมันขายกัน มันจะมามาตรงไว้นั้น เอานั่นก็เขามาไม่พอ กะหลิวทรพีอยู่ไหนทรพีมึงอยู่ไหน แต่พีตาขาวอยู่ไหนเดี๋ยว
ก็อยู่ในหม้อข้าว ในหม้อข้าว เอาไว้ไหนแล้วล่ะ
ไม่คิดว่า ไม่ได้เห็นมะพร้าว
ก็หม้อข้าวเอาไปวางไว้ไหนแล้วล่ะ
โอ้โหร้อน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  โอ้ขาวสวยนี่ว่ะ
เจ๊ข้าวไปเทใส่ไหนแค่นั้นแหละก็นั่น
ขาวก็เทในนี่อืม ขาวก็เทไปแล้ว
ข้าวเก่าวะนะ
อืม นี่ ข้าวญี่ปุ่น นุ่ม ว้าย
ข้าวเทในนั้นแล้วพระพีอยู่ไหนอยู่นั่นหรือเปล่าเขียงทับมัน
รู้ป่ะถ้าใส่ข้าวหน่อยมันเปรี้ยวยาก มันจะไม่มีรสเปรี้ยว ข้าวมันจะทำให้เปรี้ยว
ข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียว
เอา อันนี้ อันนี้ ไส้กรอกวุ้นเส้นค่ะ เดี๋ยวเราก็ยัดแค่นี้คือว่าใช้ได้แล้วพอเขาให้เนียนอีกทีก็ใช้ได้แล้วค่ะ ก็แค่นี้เลย ส่วนผสมก็มีแค่นี้มีเกลือผงชูรส พริกไทยดำ พริกไทยบดแล้ว ผักชี กระเทียม กระเทียมบด คลิปนี้ไว้แค่นี้นี่ ใครถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเจ๊หวานด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนเสร็จค่ะ